ผู้ที่เป็นเจ้าบ่าวเจ้าสาว ถือว่าเป็นผู้นำคน ที่จะมีครอบครัว ได้บวชได้เรียนผ่านโลกมามาก ฝ่ายชายก็มีการอบรมจากพ่อแม่อบรมจากพระสงฆ์เจ้าสาวพ่อแม่ปู่ย่าตายายก็อบรมมาดีแล้ว แต่บางครั้งก็จะต้องศึกษาสิ่งที่มีความ จำเป็นว่าจะต้องรู้ให้มีความเข้าอกเข้าใจ เช่นศัพท์คำว่าพระรัตนตรัยคืออะไร รัตนะก็แปลว่าแก้วมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์รวมเป็นหนึ่ง จิตใจสงบแล้วใสเป็นดวงแก้วแล้วก็จะมีแก้วสารพัดนึก คือจิตใจสงบแล้วสามารถจะทำอะไรให้ประสบความสำเร็จได้ หรือคำว่ามนุษย์มาจากคำมนะแปลว่าใจอุจจะแปลว่าสูง มนุษย์ก็แปลว่าผู้มีจิตใจสูงนั่นเอง หรือศัพท์ว่าสัตว์ดิรัจฉานก็แปลว่าไปตามขวาง สังเกตว่าสัตว์แต่ละชนิดเนี่ยแม้แต่งูก็ตามจะวิ่งไม่วิ่งตรงๆไม่เลื้อยตรงๆจะเลื้อยขวางเขาจึงเรียกว่า สัตว์เดรัจฉาน หรือปัจจัยสี่คืออะไรปัจจัยสี่ก็คือสิ่งที่อาศัยของพระ ก็มีเสื้อผ้าอาภรณ์บิณฑบาตเสนาสนะที่อยู่อาศัยยารักษาโรคเนี่ยเขาเรียกว่าปัจจัยเขาจึงได้ใช้ปัจจัยคือเงินทองเนี่ย เอาไปซื้ออำนวยความสะดวกที่พระ จำเป็นอยู่4อย่างนั่นแหละ หรือคำว่าสมณะแปลว่าอะไรแปลว่าผู้สงบมีพระเณรผู้สงบหรือพระแปลว่าผู้ประเสริฐ ทำอย่างไรเป็นผู้ประเสริฐก็เพราะพระเณรไม่มีการสืบพันธุ์แต่บวชต่อๆกัน ที่คนเขายอมรับก็เพราะว่า คนอื่นเขาเสพกามแต่พระเณรเนี่ยอดเรื่องนี้ได้ สมณเณรแปลว่าผู้ เป็นเหล่ากอของสมณะ แตกหน่อมาจากพระก่อนจะมาเป็นพระต้องเป็นเณรทุกองค์ หรือคำว่าอุโบสถ แปลว่าการเข้าจำ อุบาสกก็แปลว่า อุปะแปลว่าการเข้าใกล้สกะแปลว่าตน การยังตนให้เข้าใกล้พระรัตนตรัยนั่นเองเขาจึงเรียกว่าอุบาสก อุบาสิกาก็คือผู้หญิงที่เข้า ยังตนให้เข้าใกล้ พระรัตนตรัย หรือกรรมฐานกรรมฐานคืออะไร เราได้ยินบ่อยๆกรรมฐานศัพท์นี้แปลว่าการงานการฐานที่ตั้งแห่งการงาน การงานคืออะไรก็คือสมถกรรมฐาน เช่น เราสวดมนต์ให้ใจสงบ หรือวิปัสสนากรรมฐานเพื่อความเห็นแจ้ง นี่เรียกว่าสมถกรรมฐาน และวิปัสสนากรรมฐานก็คือเป็นที่ตั้งของการงานก็คือนักบวชนั่นแหละ ขันธ์ห้าคืออะไร ขันธ์ห้าก็มีรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณที่อยู่ในตัวเราเนี่ยเขาเรียกขันธ์ห้า รูปคืออะไร พระเจ้าบอกว่ารูปไม่เที่ยง สิ่งที่เราเห็นไม่เที่ยง เวทนาความรู้สึกก็คือสิ่งที่ไม่เที่ยง รู้สึกหนาว รู้สึกหิวก็ไม่เที่ยง สัญญาคือความจำได้หมายรู้ เห็นมาก็ไม่แน่นอน เดี๋ยวก็ลืม สังขารคือสิ่งที่ปัจจัยปรุงแต่งขึ้นเป็นร่างกายของเรานี่แหละ นี่เรียกว่าสังขาร วิญญาณแปลว่าอะไร วิญญาณแปลว่าความรู้สึก ตาเห็นรูป หูฟังเสียง จมูกดมกลิ่น ลิ้นลิ้มรส อาศัยถูกต้องโผฏฐัพพะเนี่ย พุทธเจ้าบอกไม่เที่ยง นี่ว่าขันธ์ห้าที่อยู่ในตัวเรานี่แหละ วิบากกรรมคืออะไร ศัพท์ตื้นๆเนี่ย เจ้าบ่าวเจ้าสาวจะต้องรู้ วิบากกรรมก็คือ เศษกรรมที่ทำให้คนเรามาเกิด แล้วก็มีความบกพร่องเรื่องต่างๆ กิเลส กิเลสะ แปลว่ากิเลส แปลว่าเครื่องเศร้าหมอง อะไรทำให้เศร้าหมอง ไอ้คนที่โลภทำให้เศร้าหมอง โกรธทำให้เศร้าหมอง หลงทำให้ เศร้าหมอง หรือได้ยินบ่อยๆว่ามัคคทายก มัคคนายกเนี่ย ความหมายคนละอย่าง มัคคทายกแปลว่าผู้ให้ มัคคนายกแปลว่าผู้นำ หรือว่าคำว่าอาราม อารามก็คือที่ที่มายินดีก็ได้แก่วัดนะ วัดคือวัดจิตใจ วัดคนที่อยู่วัดพระเณรมีนิสัยอย่างไรบ้าง เจ้าบ่าวเจ้าสาวก็จะต้องเอามาคิดสิ่งที่ เข้ามาในวัดแล้ว หรือเข้ามาในบ้านแล้วนะ เอามาปรับปรุงใช้ก็คือ 1 จะต้อง <coughs> มีอาหารเป็นที่สบาย ใครมาต้องได้กิน 2 อารามคือที่อยู่ที่สวยงาม มีดอกไม้ดอกไม้วางเป็นระเบียบ 3 ธรรมะเป็นที่สบาย มาแล้วต้องได้ธรรมะ ใครมาบ้านเราก็จะต้องสอนธรรม หรือให้คติให้ธรรมต่างๆ เพื่อจะได้มี ความรู้สึกว่า ได้เข้าใกล้พระรัตนตรัยนั่นแหละ บุคคลเป็นที่สบาย ไปวัดไหนพระต้อนรับดี ไปบ้านใคร เจ้าภาพต้อนรับดี ก็จะทำให้ชีวิตเรามีความสุขมีความปลื้ม นี่เขาเรียกว่าอาวาสเป็นที่สบาย บุคคลเป็นที่สบาย อาหารเป็นที่สบาย แล้วก็ธรรมะเป็นที่สบาย ก็ไปเอาเยี่ยงอย่างมาจากวัดมาใช้ วัตตะแปลว่าอะไร วัตตะแปลว่าวน วนคือกิเลส วัตตะสงสาร ก็คือวนมาเกิด ไอ้สิ่งที่ทำให้เราวนมาเกิดคืออะไร 1 กิเลส นะ 2 กรรม 3 วิบากกรรม วิบากกรรมก็คือเศษกรรมที่เหลือเนี่ย เช่นคนเราเกิดมาเนี่ย ทำบุญมากๆ ให้ทานมากๆก็จะรวย เมื่อทำบาปมากๆมันจะพร่อง เช่นเกิดมาพร่องสายตามั่งพร่องแขนพร่องขาที่เกิดมาไม่ครบเนี่ย เรียกว่าวิบากกรรมเท่านั้นแหละ อบายแปลว่าอะไร อบายแปลว่า ปากแห่งความเสื่อมเรียกว่าอบายมุขมุขขะแปลว่าปาก ปากแห่งความเสื่อมมีอะไรบ้าง เป็นนักเลงผู้หญิงนักเลงเล่นการพนันคบคนชั่วเป็นมิตร นักเลงสุราพวกนี้ที่ว่าไปสู่ปากอบายแห่งความเสื่อมปากของนรกนั่นแหละ เลยคำว่าครูแปลว่าอะไรครูกับครัวนี่ความหมายเหมือนกัน ครูแปลว่าผู้หนักหนักดูแลทั้งบ้านดูแลทั้งครอบครัวตัวเองจึงเรียกว่าครู หรือครัวแปลว่าผู้หนักเรื่องกินแปลว่าเรื่องใหญ่ หรือศัพท์เผินๆคำว่าหญิงแปลว่าอะไรผู้หญิงเนี่ย บางทีบางคนเป็นผู้หญิงยังไม่รู้ว่าตัวเองคือใครความหมายคืออะไร หญิงมาจากคำว่าหทัยะแปลว่าหทัย บวกกับยาธาตุในความรู้ คำว่าผู้หญิงก็แปลว่าผู้รู้ใจเดาใจคนถูกเดาใจพ่อเดาใจแม่เดาใจสามี นี่เรียกว่าผู้หญิงหรือเขาเรียกว่าหญิงสาวแปลว่าอะไร สาวก็แปลว่า มาจากคำว่าสาวกแปลว่าผู้เชื่อฟังต้องคอยฟังพ่อฟังแม่ฟังครูบาอาจารย์ หนุ่มหนุ่มความหมายคืออะไร หนุ่มก็คือ มาจากคำว่านะแปลว่าผู้นำไป นะผู้นำไปเสมอผู้นำไปโดยถูกต้องเขาเรียกว่าไอ้หนุ่ม หรือผู้ชายชายก็แปลว่าผู้ที่ยังคนให้เกิด นะนี่เขาเรียกว่าชาย หรือบิดามารดาบิดาผู้ยังบุตรให้เกิดมารดาก็คือผู้เลี้ยงมารดามีหลายชื่อ โปเสนตีแปลว่าผู้เลี้ยงโตเสนตีแปลว่าผู้มีจิตใจดีสุธรรมดีผู้มีจิตใจดี คนที่จะเป็นพ่อเป็นแม่คนต้องมีพรหมวิหารก็คือเป็นเครื่องอยู่ของพรหม พ่อแม่ขาดเมตตาไม่ได้ขาดความกรุณาไม่ได้ขาดมุทิตาคนอื่น ลูกได้ดีอิจฉานี่ไม่ใช่พ่อใช่แม่แล้ว แต่พ่อแม่จะต้องมีจิตที่วางเฉยเขาเรียกอุเบกขาเป็น นี่ธรรมะเป็นเครื่องอยู่ของพรหม ใครไม่มีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาเป็นพ่อเป็นแม่คนไม่ได้เป็นพระพรหมไม่ได้ เลยคำว่าปุตตะแปลว่าอะไรไอ้ที่เราเรียกว่าบุตร บุตรก็แปลว่าผู้ทำความปรารถนาของพ่อแม่ให้เต็ม พ่อแม่ต้องการให้เราเป็นอะไรพ่อแม่ต้องการให้เราทำอะไร เราต้องทำความปรารถนาของพ่อแม่ให้เต็มนี่เรียกว่าบุตรไม่งั้นเขาไม่เรียกว่าลูกหรือบุตรหรอก บุตรมีสามประเภทมีอติชาตบุตรลูกที่เกิดมาดีกว่าพ่อของแม่ อนุชาตบุตรที่ลูกที่เกิดมารวยพอๆกับแม่สติปัญญาพอๆกับพ่อแม่ อนุชาตบุตรนี่แล้วก็อวชาตบุตรลูกที่เกิดมาเลวกว่าพ่อกว่าแม่ ลูกมี3ชนิดเจ้าบ่าวเจ้าสาวต้องรู้ หรือคำว่าอุปสรรคนี่แปลว่าอะไร อุปสรรคตามความหมายคือบวกเป็นสองคำอุปะแปลว่าการเข้าไปใกล้ สักขะแปลว่าสวรรค์ อุปสรรคก็แปลว่าการเข้าไปใกล้ด่านสวรรค์ สังเกตใครที่จะประสบความสำเร็จหรือจะได้ดิบได้ดีเนี่ย จะต้องผ่านการฝึกผ่านการทดลองทดสอบถ้าเอาชนะได้ต่อสู้ได้ ก็จะประสบความสำเร็จ เรียกว่าทางใกล้สวรรค์หรือทางแห่งความสำเร็จคนจะได้ดีต้องมีอุปสรรคนั่นแหละ หรือเขาเรียกว่าบุญ หรือคำว่ากรรมกรรมก็แปลว่าการกระทำมี4อย่างด้วยกันเจ้าบ่าวเจ้าสาวจะต้องรู้ ชนะกกรรมคือกรรมที่ทำให้เรามาเกิดได้ดีตกยากพ่อแม่ยากจนพ่อแม่รวยก็เพราะเนี่ยชนะกกรรมหรือชนกกรรม กรรมให้มาเกิดกรรมอย่างแรก อย่างที่สองอุปถัมภกกรรม เกิดมาแล้วมันมีกรรมสนับสนุนเช่นเกิดมาแล้วรวยหรือเกิดมาแล้วตกทุกข์ระกรรมลำบากนี่เขาเรียกว่ากรรมมันมาอุปถัมภ์เนี่ยชาติก่อนเคยให้เคยทำบุญไว้ พอเกิดมาก็มีกรรมตัวนี้มาสนับสนุนให้เรามีกินมีใช้ร่ำรวยเนี่ย กรรมที่สามเขาเรียกอุปีฬกกรรมกรรมบีบคั้น เช่นอยู่แล้วบีบคั้นให้ต้องไปแต่งงานกับคนโน้นคนนี้บีบคั้นให้ย้ายบ้านย้ายที่ทำงาน ไปอยู่กับลุงป้าพี่ป้านาอาเนี่ยอุปีฬกกรรมกรรมตัวนี้บีบคั้น กรรมตัวสุดท้ายเรียกว่าอุปเฉทนกกรรมกรรมนี้เป็นกรรมประหารคือกรรมที่ตัดรอน กรรมไปตัดรอนนะเช่นว่าจะประสบความสำเร็จสักหน่อยอ้าวลูกตายก็จะสำเร็จสักหน่อย ยังไม่ทันได้แต่งงานยังไม่ทันได้มีครอบครัวยังไม่ทันได้ทำนั่นทำนี่ตายไปก่อนหรือมีเหตุที่จะต้อง สูญเสียเนี่ยกรรมตัวนี้เรียกว่า อุปเฉทนกกรรมกรรมเข้าไปตัดรอน หรือคำว่าโลกโลกมีสองอย่าง โลกะโลกก็คือโลกที่เราอาศัยอยู่อีกโรคหนึ่งก็คือรอเรือ โรคตรงนี้แปลว่าธรรมชาติเครื่องเสียดแทงร่างกายให้ตาย หรือคำว่าพยาบาลพยาบาลก็แปลว่าผู้รักษาซึ่งวัย ปาละแปลว่ารักษาพยะแปลว่าวัย ฉะนั้นนางพยาบาลหรือคุณหมอแปลว่าผู้รักษาวัยหรือรักษาคนให้มีอายุยืนยาวนาน หรือคำว่าบุคคลคำใกล้ๆที่เราได้ยินคำว่าคนเนี่ยแปลว่าอะไร มาจากคำว่าปุกขะแปลว่าเกิดปุกขะแปลว่าเปื่อยเน่าหรือตายคะละแปลว่ากลืน คนก็แปลว่าผู้ที่กินสัตว์ที่ตายแล้วเนี่ยนี่ควรรู้ศัพท์หรือว่า สวดมนต์ การสวดมนต์คืออะไร สวดมนต์ก็มาจากสุธาตุในความฟัง และมันตะก็มนต์ หรือมันตะแปลว่าความคิด เวลาพระมาบ้านเรา เขาก็ให้พระเนี่ยสาธยายมนต์ สาธยายเพื่ออะไร เพื่อให้พระท่านทำความดี มีจิตใจที่สงบไปถึงคำสอนของพระพุทธเจ้า เมื่อท่านสวดมาก ใจเย็นแล้ว ใจเป็นกุศลแล้ว ใจสงบแล้ว พอเราไปทำบุญไปประเคนของนั้น อานิสงส์ก็มีมาก เขาจึงให้พระเนี่ยมาสวดมนต์ มาปฏิบัติธรรมบ้านเรา จิตใจสงบแล้วเราก็ได้บุญนั่นเอง